พบการกลับมาของรายการแกล้งดาราระดับตำนานของประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับและนี่คือรายการสาระแน SEVENTEEN
โหดมันขำอำจนน้องน้ำตาไหลฮือ
รายการที่ดาราทุกคนไม่ดูไม่ได้
ดื่มค่ะดื่มค่ะดื่มอาค่ะโอ้
นานๆค้างไว้พี่ค้าง
อย่าน้ำเข้าจมูก
กูรีบกูรีบ
หนูอธิษฐานสัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ทำไมอ่ะ และพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวกับความฮาที่สะสมมาจากประสบการณ์ สิบเจ็ด ปี จนกลายมาเป็นรายการสาระแน SEVENTEEN กับพิธีกรหล่อ
นี่เราเพิ่งรู้ว่าเราเป็นกระเทยหม้อดินน่ะ
ตลก
อะไรจะมีใครใครสักแล้วก็ไปโหลดโฟร์แชร์กันเอาเอง
สวย
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้มาไปแอบรู้มาคือได้ข่าวว่าวงนี้เรียกว่าวงเดียววงนี้คือชอบรายการสาระแน
ครับผม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวเราคุยกันก่อนเดี๋ยวเราคุยกัน ไม่มีอะไรครับผมใจเย็นใจเย็นไม่มี
และสโลแกนใหม่โหด
ไม่แก้ไขยังไงคะพูดมาก่อนอีว่าไม่ต้อง
ไม่เป็นไรต่อรายการเลยค่ะ
พี่อะไรไม่ค่ะพูดมาก่อน
มัน ขำ
กี่คนก็ได้แล้วหลายคนมากๆในเวลาเดียวกันนะแม่นะ
สลับสับ
ทำไมเธอโง่อย่างนี้ต้องให้เขาเอาเวลาเดียวกัน คุณนี่วันจันทร์คุณนี่วันจันทร์คุณนั่งวันอังคารคุณนี่วันพุธ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไก่หอยไก่ไอ้นี่มันไม่เกี่ยวกันคุณไม่อย่าไปโกรธน้องเขาสิคะไอ้โง่เลยนะอย่างโง่นะคะ
อำจนร้องไห้
เพราะเราไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงและกังวล ความใฝ่ฝันของเราที่ ก่อนจะจากโลกใบนี้ไป เราหวังเพียงว่าจะได้ ได้แต่งงานกับมัน
พี่ชายฉันเจ็บปีจังเลย
อย่าไปดูรายการนี้ รายการนี้ ไม่รอดไม่ได้กูไม่รอด
ติดตามชมรายการสาระแน SEVENTEEN ได้ทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งช่องหนึ่ง Workpoint